เลยมื้อนี้
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ
คนอีสานมาคุยเด้
ครับ ผมอยู่กับแม่ใหญ่น้อยคนเดิมครับ แกกำลังจะทำสูตรเด็ดของแกนะครับ เมนูนี้แกสงวนลิขสิทธิ์นะครับเพิ่งจะเพิ่งมาออกมั้งเคยมีหรือยังคลิปเนี้ย
โอ้ยทำไปแปดสิบแปดรอบแล้วค่ะ
อ๋อแต่ผมยังไม่เคยดูนะคลิปเนี้ย
จานเอาจานมาให้น้องเขาอีกจาน
ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะมองผมมากเลยครับ
จานเรา
ที่จะได้ชิม
จานน่ะจาน
ลุงต่อลาบเหนียวไม่เอาเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ ป้าเขาเอาไหม
แล้วไอ้คลิปมันเป็นเมนูที่ลุงเด่นโปรดนะครับไอ้ตำกุ้งก้อยกุ้งดิบดิบลาบลาบ
เออ
แต่ปกติเราก็จะใส่ปลาปลาตองเฮ็ดแต่อันนี้ของเขาใส่กุ้ง
ซ่าซ่า
เออ
สดเฮ็ดนะคะ
ครับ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 ไอ้ผมผมถนัดเรื่องปลาตองปลาตองกาย
อ่ะลองดู
ค่ะลาบคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเขาจะใส่กุ้งแล้วมันจะค่อยๆเหนียวขึ้น
อืม
ตำไปเรื่อยๆนะคะช้าๆใจเย็นๆอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆเราก็จะใส่รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็จะโขลกให้เหนียวเลยนะจ๊ะกุ้งแค่สองขีดแต่ว่าลาบแล้วจะได้ถ้วยบักง่ายเลย แต่เสียดายแต่ว่ากุ้งเฮานะมันไปเลาะรอนอยู่น้ำภูเขาอยู่หาบ้านพักอยู่ นี่นะคะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ
อยู่กับมันมีถังเย็นอยู่
นี่เห็นว่าเริ่มเหนียวละแล้วเริ่มจะยกสากไม่ขึ้นด้วยซ้ำ
สวัสดีครับมาจากอุดรครับครัวบ้านทุ่งครัวลุงเด่นบ้านทุ่งลุงเด่นกับแม่ใหญ่น้อยเมนูนี้แม่ใหญ่น้อยกำลัง
อืม
ทำฝีมือเต็มที่
นี่โกรธใครมาหรือเปล่าครับ
ขอบอก
โกดโกดโกดมันตำอย่างนี้มันต้องตำแรงๆค่ะ
ไม่ ฮะ แม่ใหญ่น้อยโกรธใครมาหรือเปล่าทำไมอย่างนี้ผมก็เสียวเสียว
โกดสามีอยู่บ้าน
ขอบอกนะครับ
เขาบอกว่าดูนะไอ้ดูนางให้ดูแม่ใช่ไหม
มาจากสวีเดนนะครับ แม่ใหญ่แม่ใหญ่น้อยนี่
ดูนางให้ดูแม่กันตามน้ำพริกกันหน่อยไหมฟังเสียงฟังเสียงดูครับ
ไม่เคยทำกับข้าวให้ใครกินขนาดนี้ นี่ดอนอุดรครัวครัวลุงเด่น
เราทำรอชีวิตคนบ้านทุ่งด้วยนะ
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่น
ครับ
ถ้าไม่มานี่ผิดหวังอย่างแรงนะชีวิตคนบ้านทุ่งเนี่ย
ชีวิต ชีวิต
เขาบอกดูนางให้
เห็นบ่แม่มันจะเริ่มเหนียวขึ้นเห็นบ่
ดูนางให้ดูแม่ใช่ไหมเขาฟังเสียงเสียงเสียงจากคก
มันจะเริ่มฟู เนี่ยเห็นบ่มันเริ่มฟู เดี๋ยวเขาใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วบ่ได้แค่นี้เด้ มันจะหลายกว่านี้
ถ้าเราแบบว่าเราขี้คร้านบดเนี่ยเราใส่เครื่องปั้นเนี่ยมันจะบ่ได้บ่
บ่ได้ค่ะ คนละรสชาติ
อืมคนละชาติเลยอื
คนละเนื้อเลย แตกต่างโดยชิ้นเชิงเลยค่ะสำหรับถ้าใส่เครื่องเครื่องปั่นบ่แนะนำบ่แซ่บนะคะ
ม
คนละอย่างแล้วก็บ่ฟูบ่เหนียวพอ
เออ
มันต้องตำอย่างเดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้ถามว่าบ่จำเป็นต้องใส่ครกหินก็ได้ใส่เป็นครกบานเฮาธรรมดานะคะเพราะว่ามีหน่อยอยู่เมืองนอกก็ใส่เป็นครกตำบักหุ่งบ้านเฮานะคะ
นะ ว่านี่อืมแล้วก็นี่บริหารนี่ฮะ
เห็นบ่เริ่มเหนียวละเขาจะตำไปเรื่อยๆให้มันเนียนนะคะ
เดี๋ยวแก้วเจ้าของ แก้ว
ว่าเพิ่นย้ายบ่ฮู้จักแล้วเฮ็ด
ลองซิเมืองเพื่อสิถือใจอาจจะเป็นหนึ่งเมนูในอย่างสิคะอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆถ้าคุณรีบร้อนคุณจะไม่ได้กินของอร่อยนะจ๊ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกผมปวดแขนแทนเฉยๆ
บอบอเป็นหยังตั้งใจให้ได้กินแน่นี่
ตักถึงวะ
นี่ลาบเหนียวกุ้ง
เอา
ตำกุ้งตำกุ้งลาบเหนียวเนาะลาบกุ้ง
น้ำเหนียวกุ้ง
แซ่บเด้อแซ่บเด้ออันนี้ยังเยอะแยะเลยอันนี้เออเดินเดินไปเรื่อยอันนี้
น้ำเหนียวกุ้งสด
ซาเด้อกันมาเด้อเนอะ
ยังยังยังมีเมนูอุ๊บอิบพิเศษอยู่อยู่
ยังมียังมี เรายังมีพร่าหมู เรายังมีหอยแครงลวกนะจ๊ะ
อืม
มีน้ำสูตรน้ำจิ้มไหมงั้นอ่ะ
มีจ้าสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดยังจะจัดให้นะคะรอสักครู่นะคะ
มีพริกไหมเอาซื้อพริกมาไหม
ไม่ได้ซื้อดิ นึกว่าบ้านนี้มีมีไหมพริกสดอะไปร้านค้าทันไหมตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวจัดให้ครับ มีอะไรบ้างเออเจ๊
แต่พริกสดนั่นแหละ บักนาวซื้อมาแล้ว
อ่าพริกสด
แล้วร้านมอประแดกข่อย น้ำปลาร้านะคะ เราจะใส่ปลาร้าว่าเป็นอย่างเดี๋ยวบอกลุงเด่นก่อนน้ำปลาร้านะคะเขาสิใส่น้ำลงไปหน่อยนึงแล้วก็เอาปลาร้าที่เขามีในครัวนะคะ
ไม่ใส่นะ
ลงไปนิดนึงแล้วก็เติมด้วยรสดีนิดนึง แล้วก็ต้มแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นนะคะ การทำลาบเหนียวเราจะไม่ใส่ นี่นะคะ เป็นน้ำปลาแดกที่เขาต้มใส่กระน้ำนะคะ เป็นปลาแดกในครัวบ้านเฮานะคะผู้ใดกินปลาแดกแบบใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมน้ำเปล่าแล้วก็ลงไปต้มให้มันเดือด แล้วก็ใส่รสดีหน่อยนึง แล้วก็ทิ้งน้ำปลาแดกนี่ให้มันเย็นนะคะ น้ำปลาร้าต้องทิ้งให้เย็น ถ้าคุณใส่น้ำร้อนลงไปในกุ้ง มันจะทำให้กุ้งสุกแล้วจะไม่เป็นลาบเหนียวนะคะ กุ้งจะไปทางใครทางมันนะคะ นี่คือน้ำที่เย็นแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆใส่นะคะ ใส่แล้วก็ค่อยๆตำไปเรื่อยๆให้มันฟูขึ้นไปเรื่อยๆเหนียวๆไปเรื่อยๆนะคะ
ไก่เฮ็ดกับเหมือนปลา
เหมือนลาบปลาตองค่ะ
ประกอบ
เนี่ยค่อยๆเฮ็ดนะคะ
ต่อ
อย่าเร่งรีบ อย่ารีบร้อนเห็นไหมเวลาเขาใส่ลงไปแล้วมันจะกลายเป็นอีกเนื้อหนึ่งเห็นไหม
มาล่ะ
ครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไม่อย่างน้อยเอ่อ
โอ้ยถึงประเด็นแล้ว
คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มันจะได้ขึ้นฟูนะคะ
จ้าจ้า
อ๋อ
ได้ที่แล้วนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็จะเริ่มทำการปรุงนะคะ ปรุงห้องกับสิมมีอย่างละค่ะ ไม่ไงสู้นะคะผงนัวนะคะใส่ลงไปนะคะ
เผ็ด
ร้อน
เผ็ดเผ็ดเผ็ดร้อนมันขิงไหม
ขอพริกป่นเนี่ยค่ะพริกป่นก็ข้าวคั่ว
ร้อนร้อนร้อน
กินเลยบาดนี้กินนั่นลาบแซ่บบาดนี้
นี่
พริกป่นใส่ลงไปนะคะ
น้ำจิ้มนี่
เดี๋ยวมีหน่อย ใส่พริกป่น
ใส่หลายเด้อมันเผ็ด
นี่นี่
นี่นะคะพริกป่นนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะถ้าว่าเผ็ดก็ค่อยใส่ใหม่นะคะ
ได้กินของจริงแล้วหลังจากคอมเมนต์
ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ
กินลาบใส่ไอ้นี่แม่นบ่ฮะ
คุณลุงเด่น
กินลาบใส่ตะเกียบเบิ่งได้มันบ่แม่นแนวใส่ตะเกียบไป
มากิน ได้กินของจริงแล้ว
อ๋อนี่มันนั่นยืดยาวเลย
กินลาบ
อืม
เราจะคนทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
คือพ่อแต่มีคนเมียงฮอดแล้วเพิ่นก็มีแม่หนึ่งแม่สองผู้ใดก็มีแม่สามแม่สี่เพิ่นสิได้ฮอดแม่ห้าพุ่นเลย
เป็นลาบเหนียว
น่ากินบ่ลุงเด่น
มันต้องได้เรียนเด้
สุดยอด
กำลังเหนียว
กินลาบ
สุดยอด
เดี๋ยวเราจะเอาสากเราออกนะคะ เดี๋ยวมันจะเอาเนื้อกุ้งเราไปเมิดนะคะเพราะพี่น้องเขาจะได้ซิมกันแบบ
เอ๊ะเอ๊ะเอา
อลังกา รนะคะ
เรื่องร้านปิดมาแล้ว
สูตรของการเฮ็ดลาบ
ยอด
เดี๋ยวพี่ไป
อ่าลาบเหนียวของกุ้งสดนะคะ
นั่งกินนั่งบ่ทันได้จะเป็ด
เราจะไม่ใส่น้ำมะนาว ถ้าหากกุ้งโดนน้ำมะนาวแล้วมันจะสุก มันจะไม่เหนียว มันจะแตกตัวทันทีนะคะ
ทำไมลาบปลาตองก็ใส่อะ
ใส่มันเด้งเห็นบ่มันเป็นเอ่อมันเป็นผุยๆ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่บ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 ่ใส่บักนาวบ่นี่
อันนี้แม่ใหญ่น้อยกำลังทำอะไรครับ
บ่ใส่ค่ะ สูตรนี้บ่ใส่นะคะ
แม่แม่ใหญ่น้อยทำอะไรครับ
ลาบเหนียวกุ้งสดค่ะ
ลาบเหนียวข้นสดนะ
ขอเกลือนิดนึงเพราะว่าสูตรนี้จะบ่ใส่สูตรนี้จะบ่ใส่น้ำปลานะคะ มันจะขาว
คือ
แต่น้ำมะระน่ะเราใส่ได้ไหมได้เพราะเราต้มแล้วนะคะ
จะบอกว่า
ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ
แฟนแฟนแฟนเพจแม่ใหญ่น้อยอย่าอิจฉาเราสุดันกับครัวบ้านเด่นนะเอ้ยคุณลุงทุ่งบ้านเด่นนะ
ครัวบ้านเด่นเนี่ย
คุณ
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่น
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่นนะครับ
ได้เป๊กของแม่ยายแล้วไปแล้วเนี่ย ส่วนผักนะคะส่วนผักของเราจะมีหอมแดง
ครับผม
ผักชีขาดไม่ได้เลยนะคะคือสาระแหน่กับเอ่อบ้านเฮาเขาเอิ้นหยังนะผักแพรวนะคะอยู่นี่ภาคเหนือเอิ้นหยังบ่รู้
สาระเนสาระเนคือผักผักหอมดวน
เอ่อผักแพรว
ผักแพรวผักไผ่
ผักไผ่
ปลาไทย
หอมแดง
หอมแดง
ผักซีใส่ลงไป
ผักจีหรือผักชีผักป้อม
ว่า ผักผักผักหอมเปรย์ว่าใส่ว่า
ผักป้อม
ใช่
หอมเปรย์ว่าไอ้หอมใบเลื่อย
บ่ใส่ค่ะบ่ใส่ค่ะ มัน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 ไปตัดความรสค้วามแสบนะคะ
โอ มันอร่อยกับผักแน่นี่
เออ
เนี่ยนะคะเราเราจะใช้
ก็
สากนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผักมันสยบนะคะ
เพื่อนๆใน YouTube นะครับอ่า
อื
ที่เป็นแฟนเพจของแม่ใหญ่น้อยก็อย่าลืมติดตาม
มอืมอืม อืมอืมอืม
คลิปของเราสามคน แล้วฝาก
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะให้ผักมันสลบเกินไปจะพอแสบนะคะ
อ่า ชีวิต
ขอจานนะคุณยายจานสวยๆ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์มา
นอนนอนขอฝากนอน
เสร็จแล้วนะคะ
อื
อุดรแม่ใหญ่น้อย
นี่
ม
แล้วก็
คือลาบเหนียวกุ้งสดของแม่ใหญ่น้อยนะคะ
เดี๋ยวลุงเด่นขอชิมกันนะครับขอชิมคนแรก
ได้เยอะอีหลีตัวละ
ลุงเด่นบ้านทุ่งครับ
นะครับเนี่ย
ขอพริกด้วยนะคะ
ก็
พริกสดอยู่ไหนคะเมื่อกี้
วันนี้ครับ
อ๋อ
เรา
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ได้มา
จะตกแต่งหน้าตาเราอยู่ไหนคะพริกสดเราเมื่อกี้อ่ะใครซื้อมาเมื่อกี้อยู่
ไม่ใช่
ที่ได้
ไหนคะ
อยู่ในกะกาเฮาก็มีแตัวเด่น
มากิน
มาแมนเมื่อกี้ไปซื้อ
เดี๋ยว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 ไปไปเออร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
โอ้ยังบ่มาบอก
ที่ได้มา
ไอ้
เอาว่าเป็นยังค่ะใส่แล้วก็ซิมไปจังซีโรดนะคะ
ชิมเลยชิมเลยเดี๋ยวนะช้อนหนึ่ง
อ่ะค่ะข้าวเหนียวปั้นมาเลยค่ะ ปั้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกัน
เอาข้าวเหนียวบ่เอาเดี๋ยวจะชิมอย่างนี้นะลุงเด่นชิมด้วยกันครับ
มันต้องข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะมันจะเข้ากัน
ข้าวเหนียวเด้ปั้นข้าวเหนียวในคางนะนะ
อ่าเดี๋ยวจานให้
เพราะ
เอาลุงเด่นชิมซิลาบเหนียวเราเป็นไง
แกทำแบบพิถีพิถันมากเลยนะเนี่ย คนจนแขนแกออกแล้ว
เอาไอายเอา
ขอขอผมหน่อยครับ
ผมชิมก่อนมันสีบ่สีนะ
ไม่ใหญ่
เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะ
อ่าฮะ
เอาเอา
อ่า
นี่
อ
ลาบเหนียว
ื
เหนียว
ลาบเหนียว
ม
อีหลีนี่เหนียวจนว่าบ่
กุ้งสดนะคะ
อ่า
เหนียวจนว่าบ่ติดคำเขา
อร่อยครับ
อ่า
แซ่บบ่
อร่อย อร่อย
เอาอีกซิลุงเด่นยังไม่ได้ลุงเด่นชิมเลยไอ้ายซิมเอา
เดี๋ยวผมต้องเอาหานิ้วนะใส่
ต้ว
อ่า
นิ้วเออ
ยลืดโลดต้วยลืดนี่แหละบ้านเฮาเขาจังว่าแซ่บ
ครับหลายแซ่บอีหลีโลด
งานเดี๋ยวชิมให้ดูหน่อยต้องชิมกับข้าวเนาะ
เป็นไง ข้าวบ่
หม้อข้าวครับ
อืมสีสัน
อันนี้คือว่าเป็นไอ้ปนไอ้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 ลาบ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 กุ้ง
ลาบเหนียวกุ้งสด
ลาบเหนียวกุ้งสด
อืม
อื้อหือผักมันต้องเยอะๆเนาะ
เอา
เดี๋ยวขอขอ
เอาไอ้เอาไอ้ถือเลยเอา
ขอเพื่อความมั่นใจ
แล้วก็มันจะเอาอีกท่านึงเอาเอาอีกท่านึง
เพื่อความ มั่นใจของความแซ่บ
อืม โอเค โอเค
เป็นไง
แม่ขอ
นี่นี่ที่
ยายมาสิเมนูแน่ลาบเหนียวกุ้งสดยายเอา
ขออีกเยอะเป๊กได้วะ
เมนูนี้เซฟไปอยู่ครับเซฟไปต่อนะครับ
ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวปั้น